แม่น้องไผอยากกินป่นเห็ดระโงก
เห็ดละโงกพี่น้อง แล้วเปล่าว่าป่นให้กินแกงแน่
โอ้สุโอ้ เนี่ยพี่น้อง
ว้านมีแต่ไข่ใหญ่
อันนี้เห็ด
แต่ไข่ใหญ่ๆ
อ่อนๆ
ระโงก
อ่อนๆเห็ดผอ
ขอขาวจั๊วะเลยแม่มาสินตำน้องตำกระเบีย
เบียร์ ยาไป
กระเบียไป
ดีใจบ่หมู่มาหยาดคก
ยอดอ่อนๆบะปุ๋ยต้องเฮาต้องตัดลงอีกเด้เนาะบะปุ๋ยนี่มันจังบ่ได้ขึ้นสูงแล้วมันก็ได้แตกยอดออก
ดูลงจัง
โอ้ยแซ่บไปเฮ็ด
มันมีแมงดาใส่นี่ยังสิ
นะพี่น้องนะ แกงเห็ดตะป้อ อันนี้แกงเห็ดระโงกจ้ะ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ วันนี้ขอบคุณแม่พุดเด้อจ้ะนี่กางเกงแม่พุดซื้อ
มา
กางเกงสร้าง
มาฝาก
เสือคุณนิโค
ขอบคุณคุณโคนะ
เสื้อคุณนิโคจ้ะ
แม่น้องไอ้มาคักได้สีนี่
ใส่ดีดี
ตาก็ดี
สีเย็นตา
แม่น
แต่เขามีบอกก็
สีประจำแม่น้องไอ้ละนี่
เขามีบ่ทันออก
ข้ามาหยิบซักไปเลย
บ่ได้ซักเด้อจ้ะบ่ทันได้ซักใส่เลย
ย่านบ่ได้ใส่
เพราะว่ากลับมาฮอดเลยบ่ทันได้ซัก
ไปสวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
แม่น้องไข่ไปเก็บบักบวบเมตู่ไปเก็บผักบุ้ง
เอาสิมา เก็บปักบัวพูนอยู่ทั้งพุ่นแม่ป้าดหน่วยมันงามแต่อยู่แต่สูงๆพุ่นแม่
บ้านไฟเข้ายาก ผัก
เอา
งามงามแต่ว่าหญ้าก็งามงาม
หญ้าก็งามผู้เฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้ตัด ต้องเอาเคียงมาตัดออกนำป้าดพุ่นบักบวบมา สูงๆพุ่น แม่พี่น้องบักบวบพองามนี่ล่ะ
เป็นตะแกงแซ่บแซ่บ
สองหน่วยจังหน่วย พุ่นอะอยู่สายไฟข้างพุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะ
หลายหน่วยอยู่พุ่น ไป โอ้มันหน่วย
กำลังเป็นเอ้ย สามหน่วย
เพี่ยมีแต่หน่วยใหญ่เป็นตะแกง
เนาะ อุ้ยเสียดายแต่มัน
ใส่หวกกินแซ่บ
เอามาข้าวเดียว มันแก่ตินั่นเอาไปต้มกินเพียง สามหน่วยพุ่น นี่พี่น้อง พุ่นหน่วยหนึ่งอยู่พุ่น มันอ่อนอยู่ทั้งเทิงพุ่น มันแก่หลายหน่วยเลยตัวนี้เจ็ด อ๋อพุ่น
ที่ ต้นเต็กเต้นอยู่
เสียดาย ทางนั้นประตูเจ็บผักบุ้ง ในงานหน้าแต่ว่าเขานี่ โอ้ยเกิดแล้วมันสิได้ดำ มาหาแต่ได้ดำไหมตัวนี้ เนี่ยพี่น้อง เอาว่าเขาสิได้เลี้ยงผักบุ้งซะเตียนี่ปลูกผักบุ้งซะติงานนี่แหม แม่น
เขามีผู้ไปขายให้
เพิ่นปลูกผักบุ้งเพิ่นก็ได้ขายเด้นี่ โอ้ยปลูกผักบุ้งขายตัวหนึ่งงานนี่ เอาอันปลาลงน้ำผักบุ้งลงน้ำก็สิดีเด้เนาะ แม่น้องไผ่ออกว่าท่านใดอยู่ ออกจาก ภูมิผักบักเขียเขามีบ่ โดมคุณอันคุณเบี้ยงเฮ็ดให้ คุ้มค่าคัก จักปีแล้วล่ะเหรอ
หลายปีแล้ว
หลายปีเลยเด้เนาะคุ้มค่าเขาได้กินผักในนั่น บักเขียมานำแน่ ทางนี้ประตูเก็บผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆเมื่อวานเราไปผัดมาแซ่บคักยอดอ่อนๆแต่แล้วผักบุ้งนาเฮานี่แซ่บ ผัดแซ่บ ไปลวกก็แซ่บจ้ะ
สิบ่ได้เลี้ยงผักบุ้งที่สิห้อง
เลี้ยงผักบุ้งสิดีเด้เนาะ
เอาผักบุ้งนั่นแล้วก็เอาปลาตะเพียนมาปล่อย
แม่น <laughs> เอา
กิน ผัก
ปล่อยปลาพร้อม
แม่แม่มีแต่ยอดงามๆมาเด้อแม่แหม่ม
งามคัก แม่แหม่ม
แม่แหม่มเราเห็นเราเจ็บเราอยากพะนะ
เจ้โอ
เราอ้ยากผักบุ้งอยู่นะหมู่เจ้าทำมางามแท้ก็ละอยากพะนั่นแล้วว่า
ผักบุ้งนามันแซ่บ
มาเด้อมาเก็บเอาไปลวกแต่ว่า อัน เราเห็นเรากินหยังเราก็อยาก
ยอดอ่อนๆ
ตรงยังในปู ประเทศญี่ปุ่น
แล้วอัน ข้าวเดียวกับแผ่นดินไหวเราก็แล่นเรื่อยพะนะโอ้ยสู้ๆเด้อจ้าแม่แหม่ม
<laughs>
น้องเลน่าน่ะว่าร้านจะเฮ็ดซ่อมใหม่ตัวว่า
สู้ๆสู้ๆ โอ้ย
โอ้
สู้ๆเด้อ
แผ่นดินไหว
เป็นกำลังใจให้จ้าอยากผักบุ้งก็มากินเราเองส่งไปให้กินบ่ได้ดอก
งามคัก
อันมันไก่มันสิเน่า
ทางใดก็แม่เจี๊ยบก็สิมาติ
แม่นมายามก้นปู
โอ้แม่เจี๊ยบนัดไว้ว่าก้นปูเจอกัน
แม่นก้นปูเจี๊ยบอ่ะ
<laughs> แม่แหม่มสิมายามใด
แม่แหม่มเจ้าว่ายามใดเด้อ
แม่แม่มสิมายามใดอีกน้อ
ยามว่าง
แม่เจี๊ยบสิมายามก้นปูยาม เก่าเวลาเดิมแม่เจี๊ยบว่า
ยามมัน
มาก้นปู
เราสิมาอันทุกปลานิ่นให้เรากินอีกว่าบ่แม่น มาปีนั้นละหมานอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆกันนะประตูยอดงามจังได
เสียง
ป๊า
ยอดอ่อนๆซะล่ะ
ดผักบุ้งนาพี่น้อง
เป็นตาผัดแซ่บเด้เนาะ
มีแต่ผัดแซ่บหมดแล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาสิเอาไปลวก
ลวกก็แซ่บ ทางห้องแม่น้องไผได้ออกมาไป
งามคัก แม่น้องไผเอาผักหยังแน่ล่ะ
เอาสิย่างแล้วนี่ในสวน
มา
มา
โอ้ยหาป้องออกอยู่พี่น้อง
โอ้ยเสียบบ่สิได้ดึงจากสายไฟตัวนี้
หาป้องออก
หกระวังขาเนี่ยล่ะ
ได้หยังแน่ล่ะ
ระวังขาบ่ได้เด้มันหก
หมุนไปถือห้างมดแดงพอดีพอดีเบิ่งแหน่บักเขียแหม
ดอกบัวบักเขียเอ้ยกัดคำหน่วยเปาะเปาะเนาะ
ไข่อ่อนๆใช่แล้ว นี่อันนี้กันอ่อน
มาละ กัดคำหน่วย
ไป
เปาะเปาะ เอาสิไปกินกับป่นเห็ดระโงก มือคักไปหยังหรอก
มดแดงเจาะ ปะ
ไป
ผักปลอดสารพิษ
ไปลวกบัดนี้ กันน่ะยาเบิ่งกันน่ะพายาไปขวดนะ
แม่มันกินได้หยังมา
ไกลบ่
ไป
ได้เห็ดแต่พอ
เว้ยข่อยไปหมู่บ้านนี่บ่
คักไปหยังแล้ว
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะ
ไปทางโคก มอง
มองได้
บ่แม่นเด้
ตกรถนะพี่น้องไปทางตกรถบ่
มองงานนั่น มองเสียนั่นล่ะ มองแม่น้องไผ่เสีย
แม่นไปหน้าไปหาป้ามื้อวานนี่
มองแม่น้อง
ว่าสิบ่ได้เลยเด้ป้ากับเมียนี้จาก
นี่ เห็ดละโงกพี่น้อง
ไผ่อยากกินป่นเห็ดระโงก
เอา
เท่ให้พี่น้องเพิ่น
จะเฝ้าว่าป่นให้กินแจงแน่
โอ้ซุปโอ้ ซุป
สองแจงเลยเด้มื้อนี้
แจงโอ
อันนี้เห็นหน้าแห้ละ
ย
เออ
เห็ด
แม่
บ้าน
ตะปอ
พี่น้อง
มีแต่ไข่ใหญ่
ตะไคร้
ทางนี้เห็ดละ
อ่อนๆ
ใหญ่ๆอ่อนๆเด้พี่น้อง
โงก ทางนี้เห็ดอัน ตะผอขาวจั๊วะเลย
เห็ดผอ ขาว
วัน
เอ
จุนพูนเห็ดผอ้
นี้เฮาสิสอง
ย
ไฟ
แจงพี่น้อง
สองแกง
เห็ดสองแกง
สองแจงสามกระป่นอีกพะนะ
เอ้ยซุปเห็ดละโงก
จัดไปพี่น้อง
คักเป็นหยังแล้ว เห็ดละโงกพี่น้อง
แม่น้องไผบ่ทันได้กิน
ประตูแช่
จงไว้
กินน้ำโม
แข็งไว้
จงไว้ถ้าแม่น้องไผกินนำ
กินน้ำกัน
บ่ได้กินบ่ยอมเด้อ
เอ้ย แซ่บคักแล
ของแซ่บ้เนาะหาเจ็บก็บ่พ้อง่ายๆเนาะพี่น้อง
วพี่น้อง ไว้ได้บ่ได้พอถุงนี่ดอก
พู้นน่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณนิโค
ได้น้อยๆได้น้อยๆก็มาป่นก็แซ่บหลาย น้ำก็งามเนาะ น้ำเห็ดอันเห็ดมันเป็น เห็ดละโงกเหลียงบนเลยเหลียงอุ้ยหุย ก็เห็นเพิ่นปลูกแต่เห็ดละโงกเหลียงเนาะ
อันนี้เห็ดขาวเห็ดเหลือง
เหลือง
บ่
แม่น
เห็ดละโงกขาวบ่ค่อยเห็นปลูกเนาะ
แม่น เห็นเพิ่นปลูกแต่เห็ดละโงกเหลือง อันนี้เฮาสิมีสองแกงจ้ะ แกงเห็ดละโงกกับแกงเห็ดตะปอ
โอ้บีเฮาใส่หม้อโลดหยามัน
เดี๋ยว
เออมันสิหมุน
บ่
เฮาใส่หม้อเลย
ไปหั่นละเดี๋ยวก็มันก็ละลาย
แม่นใส่ไฟเลย
เดี๋ยวก็ละลายน้
คันเฮาบีจั่งซี้
เราได้เติมน้ำ
ำนัวเด้
หมุนเด้
อีกบ่เนี่ย
นี่บ่เติมแหน่เติมแหน่เออ
บ่ได้เติมติ
บ่เติมมื้อนั้นข้อยบ่เติมเลย
เตี้ย
แต่ว่าคันอยากเติมก็เติมจักหน่อยก็ได้
เติมพอได้สดก็ได้สิได้สด
ยองยานางอันนี้สิใส่ยานางเด้พี่น้องเฮ็ดผอ
เดี๋ยวไปเอาหม้อกัน
อันนั้นบ่ใส่เห็ดละโงก
กับข้าวเบียก อันนั้นมันบ่ได้ใส่ยากมันเป็นตัวอยู่แล้ว
แม่น้องไผเป็นคนดังเลยมื้อนี้
ติดอยู่
เจ้
กึบโอ้ย
เอาแกงเห็ดละโงกทางนี้
ข้างหม้อกัน
สองแกงพี่น้องสิเรียกก็หยัง
ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดหยังก็มาเด้อ
เรียกกินซุอย่างแล้วเนาะ กินทั้งสองแกงล่ะ
แกงเห็ดละโงกก็คิดฮอดแม่พาอยู่
ปีนั้นเราก็ส่งมาให้กินเนาะ
แม่นเทิงเห็ดละโงกเทิงอันเห็ดตะผอ
ก็นั่นล่ะ ทั้งเห็ดตะผอ
แม่พาย้ายกลับบ้านแล้วเด้
เอากลับแล้วติ
กลับหนองคายแล้ว
โอ้มายามแหน่เด้อ
อัน รถ10 ล้อหนึ่ง
ค่ะ
บ่าวแอบบ่ได้ไปย้ายซอยดอกเพราะว่ารถห้าง
โอ
เหมารถ10
้
ล้อเลยพะนะ
เหมารถ10 ล้อกลับ
ยังบ่หมดพะนะของ เอาของที่จำเป็นกลับ
โอ้
แกงเห็ดผอข้อยก็กินฮอดแม่พาคือกัน
คักอยู่กัน แกงเห็ดตะผอก็กินฮอดแม่ป้า
โอ้ย
เอาเห็ดละโงกก็กินฮอดคุณนิโคนำเด้อล่ะผู้เอามาให้
บ่ทันติด พี่น้อง
กินฮอดอยู่
ผู้เอามาให้อ่ะเด้อคุณนิโคกินนำกันสองคาบนี่เด้บัดนี้สิซุป ให้ไปอยากแกง
ฮอดหมดซุคนล่ะ
ทั้งซุปทั้งแกง
อยากกินแกง
กินฮอดสุผู้สุคนล่ะพี่น้องแต่ว่าสิเว้าไปไสผู้เพิ่นนั่นเนาะพี่น้อง อาศัยพี่น้องล่ะเฮาจังอยู่ได้ทุกมื้อนี้
แม่น ได้กำลังใจจากพี่จากน้องแล้วล่ะจะบ่ลืมไผจักคน
จากพี่จากน้อง ทุกคนเฮาจังอยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ญ้อนมีพี่มีน้อง หลายนี่ล่ะจ้า
ให้เด้อล่ะ
บ่ให้ดอก
ซึ่งเนาะ
ซึ่งตัวพี่น้องซอยเหลือ
น้ำตานั่น แห่งความซึ้ง
ซอยอันอุดนั่นซอยอัน
เอาเข้าหมดดราม่าเลยเหรอ
ซอยสนับสนุนเนาะเอาแกงไปคนละแกง ให้พี่ให้น้องได้กินนำสุผู้สุคนแม่นบ่ ว่าปุ๋ยบ่ทันมาอยู่ทางพุ่น
ว่าปุ๋ยเอางัวกล้วยออกมาทันแล้วเลยเอาออกทีละตัวมันสิยำเข้า
กินนำกันแซ่บๆ
นี่ก็น้ำยานาง
นี่ตำข้าวเบียร์
แม่ว่าสิตำน้ำตำข้าวเบียร์
ตำข้าวเบียร์ละลายน้ำยานางกันพี่น้อง จังว่าเป็นก้อน อันนี้เฮาเอาจั่งซี้เลยบ่ปาดบ่
โอ้ยดอกใหญ่ๆไว้ไต่บ้าปุ๋ยซิม
ว่าต้องปาดดอกเนาะยังงามเนาะ
<laughs> ดอกใหญ่ๆไว้ไต่บ้าปุ๋ยซิม
แตกโปะในปาก
<laughs> ทางนี้แม่ไปสิลวกผักพร้อมกินกับ
ลวกผัก
ซุปเห็ดระโงกหวานๆนำกัน
เทิงป่นเทิงแกงพี่น้อง
ก็ปรุงงามคัก
ทางนี้ก็แกงเห็ดระโงกจ้ะ
เอาผักติ้วย่า ว่า
เอาละ
สวัสดีครับพี่น้อง
ยังได้บ้าปุ๋ย
นี่ข่าวว่าจะแกงเห็ดตะพอปะนะมื้อนี้
อ๋อได้ยินว่ากินแกงเห็ดแต่ปอเลยมา
ได้มา
บ่ได้ข่าว
โอ้ย ว่าสิบ่เอิ้น
ฮะ
เฮ็ดละโงกก็มี
อยู่แหม
บ่ได้ข่าวเห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็มี
<laughs>
ห่วย
เจ้าเห็นแม่น้องไผมาแล้วติปุ้ย
มันก็เห็นมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวนี้
เออเขาก็เห็นนะบัดดีกันไป
ติ
แต่พอ
เออ
<laughs> บัดดีนะแม่เหมือนกันละแม่
หวัดดีย่าไปติ
บัดดียาไป
ดีใจบ่ที่ผู้มาหยาดกกขึ้น
โอ้ยย่าเรา
เอา
สิได้เสียงสาข่อยคือเก่าล่ะบัดนี้
<laughs> ข้าวสูตรคืนพี่น้อง
บ่ต้องเตรียมสิไปซื้อมาอีกผู้ละตัน
โอ้
โอ้ยสิว่าเขียนเดียวซะประหลัดขีก
ตำแข่งกันคือแม่พุดนี่จัง
เนาะเอา
แม่น้องไผมาตำสามครกแล้วยังว่า
เอาไปเก็บผักติ้วบ่ปุ้ยไป
เออแม่นอยู่ไป
มาต้องมีแนวเห็ด
ไป
ไป
อย่าอยู่ซื่อๆ
เอา
เก็บผักติ้วไปใส่ แกงเห็ด ตอนอ่อนบ่ปุ๋ยต้องเฮาต้องตัดลงอีกเด้เนาะบ่ปุ๋ยนี่
จักแตกแหนงครับ
มันจังบ่ได้ขึ้นสูงหรอกมันก็ได้แตกยอดออก นั่นพุ่น พุ่นงาหนึ่ง หลายอยู่เด้
ก็ผู้ใดสูง
เฮาหังเด็ดหังแตกไปเรื่อยๆเด้ หังแตกดู
มีท่านเดี๋ยวไปหันล่างสั่น
<laughs> อ่านลงจังหน่อยให้มันแตกออกก็ดี
เดี๋ยวเอาผ้าพี่ก่อน
พอไปบ่ปุ๋ย
ไม่สิพ่อเราป่ะ
เอาก็เอา ตอนนั้นก็พอแล้ว
โอ้ยขี่ไล่ด่างเลย
ทางนี้แกงเห็ดระโงกจ้ะ
ปีหน้า ปลาแดกใส่กัน บ่ใส่หลายดอก
ปีหน้าย่าก็สิปลูกได้ฮะ
ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มเร็วแกงเห็ดนี่
สองซ้อน
เดี๋ยวล่าสุดโชคเจริญมาสร้างถ้ำลงมาย่าง
เอา
เว้าเรื่องแตงโมเด้อพี่น้อง
ย่าบอกกูรุ่นแล้วว่าย่าสิ
<laughs> โซกันเลี้ยงแตงโม
ว่าย่าสิปลูกแล้ว
พี่น้องมาเอาแตงโม
หน่วยใหญ่หน่วยงามเด้
เพราะเพิ่นมักหน่วยใหญ่
แต่ว่าหมดแล้วเด้อพี่น้องของแม่น้องไอ้คือจากป้าหมดแล้วบ่ได้วางหัน <laughs> ประกาศเอิ้นมาเอา
เอาอยู่ในป่าเพราะว่าคนบ่ไหว
ตอนนี้หมดแล้ว
เอาอัน
หมู่พี่น้องเพิ่นก็เอารถมาใส่เอาในป่า
งัวลงกินแล้วของข่อย บ่ยังฮอดเคียแม่หญ้า
บัดนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งของข่อยจัง
หมดแล้วบัดนี้
เที่ยกับแปลนมาติ
ให้ผู้นั้นผู้นี้ผู้ละรถ
เคียก็บ่ยังแม่หญ้างัวกิน
ร
ดีคักยังวะ
อบปีใหม่เด้อผู้ใดสิมาเอารอบใหม่
เอาไปเอาแม่ คุณน่ะอยู่อัน
อิหยัง
ถือกินหอมห่วยห่วยอยู่
หอมคักล่ะ
หอมเห็ดระโงก
เฮ็ดละโงกแล้วจังซี่
เอาบ่ซิมเด้อ
อ๋อเย็บบ่ให้ซิม
ห้ามซิมพุ่นแล้วแม่ต้องไปย่านเบิดย่านบ่
เดี๋ยวสิซิมเอง
ย้านมันเหมือนติ
ปุ๋ยห้ามซิม
<laughs>
ซิมมื้อนั้นเขียวอยู่มันคูเว้ย
เดี๋ยว
เอาปลาแดก
ครบเครื่องไปเฮาจีบักพริก ตำป่น หอมคัก แกงเห็ดระโงก
ดังแม่ปุ้ยไฟ
ขนาดนั่งเฝ้าอยู่นี่ก็อันหอมห่วยๆอยู่แหม
เจ้าก็เอาออกจากเล่าในเปียงเตา
บ่าวปุ้ยว่าบ่ซิม
ของไม่ตู้เฮ็ดให้ของนี้เนาะ
พอซิม
บ่ให้บ่าวปุ้ยซิมก็ยัง
เอายับออกจากงาน
เดี๋ยวก็สุกแล้วมันสิได้ลงเตานี่ล่ะ
บ่สิลวกผัก
ตูลงจ้ะบัดนี้
เดี๋ยวเฮ็ดเทละหม้อก็ได้
อ๋อ
แกงเห็ดพอแล้วก็จังลวกผักก็ได้
แซ่บ
อืม
จังบ่ได้ดังดู
โอ้
โอ้
ตาขาวก็สุกคืออันปลาซิวนี่ติ
แต่ว่าเพิ่นกินดิบก็เพิ่นก็กินเด้เห็ดตะพอ
แม่นเห็ดตะปอมันบ่เบียคือเห็ดพวกนั้นเห็ดระโงกเห็ดหยังเด้
เอา ก็ตะกี้แม่กินนี่ ว่าไปได้อ่อนๆแม่มุม เออมัน หอมๆชิวๆปรุงกันเด้อพี่น้อง
ทางเห็ดตะขอพี่น้องนี่
จะพอ
เห็ดตะขอใส่ผักติ๋ว
ปลาแดก ฟ้าใดล่ะฟ้านี่บ่ถูกบ่นี่ ฟ้านี่บ่
นั่นล่ะ
ผงชูรสเด้อพี่น้องบัดนี้
ชูรส
เกลือเด้อพี่น้อง
เกลือลงไป
ปลาจักหน่อย ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้
ทางนี้พอซิมไปทางนั้นกำลังปรุง
ว่าสิซิมแล้วเด้
ซิมแต่น้ำเลยดอกมันสิลวกปาก
อ๋อ
<laughs> ซิมตอนก็สิมันลวกปากคนแล้วเนาะพี่น้อง
กินไข่แหม
เพิ่น
ไข่ใหญ่ๆอะ
ไข่ใหญ่ๆคือปลาปุ๋ยอ่ะเอ้ยแต่แซ่บคัก
เป่าโดนๆเด้อมันฮ้อน
มีการเอาน้ำหาดล้างเห็ดอีกต่างหาก
<laughs> หาดมันพอเย็นนี่ให้แต่หาดฮ้อนตื้มแล้ว
น้ำมัน
เอาคันซิมได้ซะแล้ว
หวานจ่วยๆแล้วพี่น้อง
ว่าสิซีมมาทีเดียว
เออมันฮ้อนได้ยา
มันหวานได้โตหวานเห็ดระโงก
ซิมแล้วเด้
เอาซิมอยู่แต่ว่าตอนในดอกมันฮ้อนเด้ข้อยเป็นห่วง
ตอนนี้คือกินบ่ได้ดอก <laughs>
ทุกคนเป็นห่วงแม่น้องไผ ยันลวกปากบ่เป็นหยัง
ปากแค่ตัวเขียวบ่คูพร้อม
เอา
บ่
นั่นยังอ่อนเออฮ้อน
เป่าก่อนกันเนาะ
บ่เป่าก็ลองเบิ่งเถอะแหล้ว
เขียวสิกู
เอาปั๊มลมบ่คั่น
อื
พักกันนะ
ม
ฮ้อนอีหลี
ห้ามใกล้
โอ้โห
ว่าแล้ว
ข่อยว่าแล้ว มันฮ้อนอีหลี
พี่น้อง ว่าแล้วว่าแล้วห้ามใกล้ห้ามใกล้เมื่อ
อีหลีบ่ เนี่ย
เอ้ย
หัวหน้าตาแตก
ของก็ได้ลืดลง
นี่สิซุปเห็ด
ต้องลวกเลย
ซุปใส่บักพริกดิบ
บ่ สดๆแล้วเนาะ
แม่นแซ่บกรอบดีจัง
วันนี้ ซุปเห็ดระโงกมันบ้านนะพี่น้อง
กักบริเวณมันอยู่
คักเป็นหยังละ
ใส่ออกก่อน
ไข่ดอกอันนี้ดอกบานมันบ่แล่นลึนลัดลึนลัดคือดอกอันไข่เห็ดระโงก
ส่วนนี้ก็อยู่พี่แม่น้องไผ
ให้มันเย็น
เอาที่
แซ่บไปเห็ด ลูกเห็ดเฮา
ให้มันมุนๆจักหน่อย
เป็นดอกคุยเป็นดอกไอ้แซ่บอยู่เด้ <laughs> มันจะเติมน้ำได้มันคุยบ่ทันมันลัดบ่ทัน
พอแล้ว เฮ็ดจ้ะ
แซ่บครับพี่น้อง
มันมีแมงดาใส่นี่แฮงสิค่ะ
แมงดาเฮาก็มีเด้ใส่ไป นี่แกงเห็ดตะป้อจ้ะ
รัว
ไปแล้ว
สุกแล้วล่ะ อ่อน สุกแล้วพี่น้อง
ผักอีตู่จ้ะ
แต่ผักอีตู่ก็ปรุงไปเลยหมด
ไข่ใหญ่ๆโอโลเวเล่
แม่น
จะแซ่บครับ
บ่ไข่ใหญ่ดอก
โอ้จะได้รู้ดีคือแม่น้องไผเด้อซิมแกงเห็ดพี่น้อง <laughs> แม่น้องไผแล่นออกไปกันทางนอกพู้น
บ่ฟ้าวเลยพี่น้อง <laughs> เป่าเย็นๆก่อน
บ่ฟ้าวให้พี่น้องถาเบิ่งซิมก่อน
พี่น้องถาก่อน
<laughs> พี่น้องถาก่อนนี่ซิมเบิ่งก่อน
พี่น้องตำเสียกเลย
อย่าไป
แซ่บบ่ทันกัดเด้พี่น้อง
หม้อที่สองเรียบร้อยเดี๋ยวหม้อที่สาม ลวกผัก กินกับป่น นะพี่น้องมานี่โอ้ยแกงเห็ดตะป้อ
คนน่ะ
โอ้โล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 
ตัวบ่พี่น้อง
ไอฮ้อน
เหลือสองไข่เอาใส่ให้มันแล้วซะ
นี่เขาจะพูดก้อนไปตัว
คือเขางาม
ทางนี้แกงเห็ดระโงกจ้ะ โอ้ย สดแซ่บคัก มาเด้อพี่น้องบัดนี้ กินแกงเห็ดตะป้อ เห็ดระโงกจ้ะทางนี้ป่นเห็ดระโงก
ทางลาดยาง
ทางนี้ก็ลวกผักบุ้งจ้ะ นี่ก็แม่น
ว่ามีตัว
ลวกบวบกำลังฮ้อนๆอยู่ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน แซ่บๆนำกัน
แต่แนวแซ่บ
ชิมมันกันนะบ่าวปุ๋ย
ไปไข่ไหม
เป่าแน่ล่ะมันฮ้อง
เป่าเด้อเป่าเด้อ
อื้อหือ
ยังไง
อ่อนดีปะ
มันมาแล้วในปากปุ๊บครับปุ๊บครับเลยพี่น้องออกยิ้มสมยังไง จับมา ได้เวลาอุ้มเข้าเลยพี่น้องเลย
มาได้จ้ะพี่น้อง เจ็บเสียง
เด้อจ้ะ FC ทุกหม่องทุกบอล
สวัสดีครับ
เมืองนอกเมืองนา
ว่าเลยขึ้นแมงน้องไฟบายกินเขา
จานไหม
ก็บอกกล้องเขามาทางยาพี่
รุ่นเอาน้ำเส้น
เดี๋ยววง
เอาว่า แต่เขาบอก
เอาเลยเขาจะมาไปได้สั่น
ให้ไปเขา
เลี้ยงกันจะได้เหรอจะไม่ได้เดินทาง
เก็บเห็ดระโงกนี่ละก่อน
เพิ่นมาคันเอาสวยเลี้ยงกันได้เดินทาง
เดินทางไปใส่
จังไดหยัง
ยาเขียวมานั่นนะ
ไปบุญไปยามเบ้าแอนะ
เออน่ะระดับกันนะ
เออ
โอ้เป็นแค่
ถึงบ่บัดนี้เอา เอาสิ
บ่เห็นเลี้ยง
กันกินสองเนี่ย
เอาละ
บ่แม่งดอก
ลงตัวไป
เลี้ยงปานใดดอก
จดแล้วเด็ดติ
ลุยได้ป่ะเนี่ย
เดินทางจะไปเยี่ยมเบ้าแอร์ส่วนตัว เด้อเบ้าแอร์สดแกงเห็ดละโงก
เอาหา
สูตรไป
ยานเดบ่ถึง
อันนี้ซ่อนไผหยัง
ตอนกลาง
อันกลาง บ่กลางเลยบ่
เอาปุ๋ยที่เอา
เฮ็ดให้มันเอียงติ ตรงมันสิบ่ดี ตรงพี่น้องสิได้มายามติ ตรงซะกัน
มาเต้นวางผือเลี้ยงกันดอกเรื่องเธอเดินทางอยู่เลยดอก โอ้เห็ดพบขึ้นแน่นอนครับ
แซ่บบ่
ยังบ่ทันเย็นอยู่เห็ดเพาะ
เก็บอีกเรื่องอื่น
ไปมื้อนี้แหละ
เนี่ยไป
อ่อนดีตัวเนาะ
อ่อน อยู่กลางหัวทางเทิงกันเก็บเทิงยานคนมาเพาะ
มื้อนี้กินอาหารเจจ้ะ
บ่
ผัก
เองให้เจียร่า
ปากแห้งจะปากแห้งว่าติ
บอกอยู่ผู้เดียว
สดบ่ได้ก็หวานจ่วย
พอเฮ็ดนี่สั้นแท้ๆเด้
เป็นน้ำมันคักหยา แตกว่าซั่นโอ้ แตกมองเดียวยังสิแต่ว่าขัวออกเป็นสิบเป็นเต้า
บ่ทันได้เก็บเห็ดจักเทื่อปีนี้
ไปหน้าไปหาป่าป่าไปบ้านเขา
อยู่แถวภูเขาบ่ออกที่แม่งไป
ออกก็บ่มีผู้พาไป
ออกบ่มีผู้พาไป
ไปเองเลยเหรอ
เรื่องพ่อสร้างเนี่ย
แต่ไป
ปะเทียน ชวนหมู่เจแอมพาไปอยู่ เพิ่นว่าอยู่ข้างด้านอ้อยเพิ่น
สร้างหลายบ่ต้องภูเขา
บ่ได้ไปภูเขาเตียป้าปุ๋ย
ยกเขาเด้อข่อยเอามา
เมื่อนั้นไปตัด ไม้ไผ่บ่าวแอแล้วก็ไปผู้เดียวแหม เราไปได้เห็ดปวกมาหาดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆแม่นบ่ปุ๋ย
กลางโฮมได้บ่
เอื้อยว่าพาไปนะแล้วว่าไปฮอดบ่บ่นะ
เออ
ไปไกลถึง
มันไกล อยู่ในหุบเขาพุ่นแล้วว่า
ตัว ลงทุนครั้งนี้ตัวกัน
ทะเลสาบเป็นบ่
เราย่างไปเบิ่งอันมองอันแต่ก่อนแต่น้อยๆเราอันทำมาหากินอยู่ในพุ่นนะ
ในเขา
บัดนี้เพิ่นว่ามันเป็นป่าสงวนเพิ่นเลยให้ลงมา
กี่เราอยู่พุ่นติ
แม่น
พออ่อนๆจังซี่น้องมันสินบ่มักเลย
ไป ได้หมากไฟติ
มันมากันแบบแตก
แก่
โป๊ะนะ
หมากไฟอยู่ในสวน
อันนั้นบ่ได้หยังโอ้หลานมันขึ้นกับแกง
ที่สวนติ
มันขึ้น2 ทุ่มบอกให้มาแกง
ผู้ซอยเพิ่นบอกให้ไปเอาหมากไฟมาจงมาให้ม่วน
บ่อันนั้นไอ้แท็ก
ทีมงานอยู่
เองมัน ต้นกินเป็นคือว่าสิไปฮอดไปมากินสวนเบ้าแอนความ ผู้สามหน่วยมันมาเป็น
แกงเห็ดปอ
ประมาณ
ที่เขาไปถามพวกเขาสามหน่วยแต่ว่ามันยังเป็นเจยเจยไป มันบ่สั้น
สวนยางเพิ่น
เรียนอันไปฮอดสวนนั่นไปฮอด
ส่งหวานเนาะ
คำลูกเดียวผู้หง
แล้วเดี๋ยวไล่ไปไล่มาสามผู้ผลตัวไปยังรุ่นพากัน
วน
สามโน่นสามโน่นติ
เป็นโน่น
มาปุ๋ยไปใส่บ่
เครื่องแสบ
มันเสียผมลงเป็นสมาธิ
ได้กินใส่อยู่ไก่
นี่แล้วนี่
ถึงสุดแนวอยู่ดอก
เดียวโลด
เดี๋ยวมาถึงผักบุ้งไก่หมด
เอาเนี่ยเอา จังเหงา
กินมาผักบุ้งไปบ่ฮอด ไปบ่ฮอดเฮ็ดละโงกแล้วเกียกินแต่ผักบุ้ง
ว่าบ้าปุ๋ยมักมันผักบุ้งเนาะแต่ได้เอาผักบุ้งไปไว้ใกล้
เหนียวเอาเหนียวเอาจิ
พุ่นมัน
ก็ได้กินแต่ผักบุ้งบัดนี้
ว่าหวานเด้เนาะ
แม่
ได้กินแต่ผักบุ้งกับแตงโม
ว่าจังปฏิทำทาอยู่พุ่นดากกระสูพวกก็ลงแต่นี่ มาแต่ผักบุ้ง บ่นั่นละ
ถึงเห็ดปอก็ดีแล้ว
สดดอก
เขาบอก
ๆเอาตูดไป
อดเอา อดเอา ตัวยกหมด
มันก็แซ่บเนาะผักบุ้งก็ลงแต่ผักบุ้ง
สั่นแล้วก็เป็นแต่ถึงทางมันกินได้ผักบุ้ง
ยังเอาบอกเราปลูก
แม่โคเด้บ่ถึงแม่
ห้องนั้นบอกเราปลูก
เมื่อนั้นเราจะมาเอายกทางมันทางมาบ่เปลี่ยนซาวาอยู่อ้าว
บ่กินตัว
มันแซ่บ
แต่ว่าแม่นผักบุ้งบ้านเฮามันกินจังได๋ก็บ่ขึ้น
แม่
จะได้ก็ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยเบ้าปุ๋ยคิวพักเบ้าเอลุงโขงครับ สวัสดีมื้อนี้ไปรุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า